สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับ G.A.M.M.O.N และอยู่กับ Division 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อาทิตย์นี้นะครับก็ <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึงอาทิตย์สุดท้ายของ Manhunt Warlord of New York ในซีซั่น4สักทีนะครับผม โดย target ของอาทิตย์นี้นะครับจะเป็น Circe นะครับขุนพลคนสุดท้ายแล้วก็เป็น mission ของ Faye Lau นะครับผมก็มีทั้งหมด 2 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะล่า Circe ก่อนแล้วค่อยไปจัดการกับ Faye Lau นะครับ ก็คือจะแบ่งเป็น 2 คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ โดยเป้าหมายแรกนะครับจะเป็น Circe นะครับ โดยเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าตัวก่อนนะครับผม ชื่อจริงนะครับอลิเซียเซอร์ซี่คอสวอลนะฮะก็คือ call sign รหัสเรียกขานนะครับ Circe อายุ 30 ปีนะครับ หน้าที่การงานนะครับ ครูสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนมัธยมปลายนะครับ High School English Teacher ที่อยู่ Resident นะครับ Brooklyn New York นะอลิเซียคอสวอลนะครับถูก recruit โดยหน่วย Division หลังจากที่ อยู่ในกองทัพนะฮะแล้วก็กำลังจะไปที่โรงเรียนที่แกลบิลตอนที่เธออายุ 23 ปีนะครับ เธอได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ได้งานแรกของเธอนะครับ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนมัธยมปลายนะครับ ตอนที่ Green Poison ถูกปล่อยออกมานะครับ คอสบอลได้เข้าร่วมกับ Black Tusk ตอนที่เธอได้รู้ ว่านะฮะสถานการณ์ภาคพื้นนะครับ นั้นสิ้นหวังแค่ไหนนะฮะ ระหว่างที่ถูกจับเป็นเชลยนะครับ และถูก สอบสวนโดยเฟลาวนะครับ คอสบอลนะครับ ถูก recruit โดยลาวไปที่ Black Tusk นะครับ <laughs> ย้อนแย้งดีเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างที่ถูกจับเป็นนักโทษแล้วครับ และถูก สอบสวนโดยเฟลาวแล้วคอสบอลก็คือ พยายามเกลี้ยกล่อมเอาเฟลาวเข้ามาที่ Black Tusk นะครับผม ก็ Intel 3 อันที่เก็บได้นะครับผมก็คือจะมีทั้งหมด 3 อันเช่นเคยนะครับ อันแรกนะครับเป็นตอนที่Circe นะครับ รายงานให้Bardon Shaeffer รับทราบถึงการติดต่อกับ Faye Lau นะครับ ว่าเนี่ย Circe ได้ต้อนแล้วก็ชักชวน Faye Lau นะเข้ามาอยู่กับ Black Tusk นะครับผม อันที่2นะครับเป็นตอนที่ Circe นะครับได้ ทักทาย Faye Lau นะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมทีมกับ Faye Lau แล้วก็ได้พูดคุยกันนะฮะ
I can't believe we're working together again. <sighs> Sorry about the black site. I get it. You didn't know what this was. You're right, I had no idea what this was. I'm starting to understand, though. I'm glad you signed on. I always liked you, Faye. I like you too, Alicia. Use my call sign, Circe. Makes it less weird. Alicia's too personal. Reminds me of life before this shit. Fair enough. You want a call sign for this op? No. It's better if I remember where I came from.
ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นประเด็นมากนะครับ เป็นอันที่นะครับ Faye Lau นะครับ ติดต่อไปหา Circe เพื่อขอกำหนดการแล้วก็ที่อยู่ของ Chicken Hawk นะฮะถ้าใครยังจำได้ Chicken Hawk นะครับ ก็คือใครเอ่ย ผมให้เวลานึก3วินะครับ นั่นก็คือประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ประธานาธิบดีเอลิสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่านะฮะ Faye Lau ต้องการเอาไปทำไมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปจัดการกับ Circe ก่อนนะครับผม โอเค ไปที่ออได้เลยนะครับ Bounty อยู่นี่นะฮะ The Envoy นะครับผม Manhunt Bounty Circe Squad หน่วย Circe ได้อยู่ที่ Forefront ที่ เป็นปฏิบัติการที่เปลี่ยนเจ้าหน้าที่ Division ให้กลายเป็น Black Tusk นะครับ นี่ Circe Crosswall นะครับ ถือ LMG นะฮะ ครูสอนภาษาอังกฤษถือ LMG โอเค มา ไป อยู่โน่นใช่ไหมโอเคครับ วาร์ปไปเลยนะครับ อาทิตย์นี้เราได้กลับมานิวยอร์กนะครับ ก็จะบอกว่าไงดีสมกับเป็นอาทิตย์สุดท้ายของ Warlord of New York ซีซั่นสุดท้ายของ Warlord of New York จริงๆนะฮะคือกลับมาจบที่นิวยอร์กนะครับ สำหรับคนที่ เห็นตัวเลขUI ทางบนขวานะครับ ผมได้ ทำการเปลี่ยน โปรแกรมสตรีมมิ่งใหม่ครับ เนื่องจากDivision มีปัญหากับโปรแกรม OBS นะ ผมก็เลยไปใช้โปรแกรมตัวอื่นแทนนะครับ แล้วมันก็ ผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูต่อไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเนื่องจากใช้แล้วไม่มีปัญหาก็คือมันไม่เด้งหลุดนั่นเองนะ ผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เรารู้สึกมันดีกว่าด้วยนะ โอเค มาทางนี้ดีกว่านะฮะ โอ้ ยิงกันอยู่เลยนะฮะ โอ้ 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 นี่ นี่ โอเคครับ เหมือนภารกิจ พวกนี้มันจะยาวกว่าปกตินะ แต่ไม่เป็นไร ไปต่อเรื่อยๆนะครับ เราไม่รีบอยู่แล้วนะฮะ อันนี้วิ่งมาทางนี้นะฮะ เข้าไปทางนี้ป่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องไปทางนี้มั้งนะ โอเค มาถูกทางแล้วนะฮะ อุ้ย นี่ยิงเลย อุ้ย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  โดรน เพียบเลยเว้ย มีทั้งคนและไม่ใช่คนนะครับ โอเคหมดละ มา ไปต่อ เดี๋ยวนะ เก็บ resource นิดนึงนะครับ ไอ โปรเจกต์ของ Resident Evil ที่ co กันนี่คือกินทรัพยากรไปมากนะครับ ทั้งน้ำทั้งอาหารทั้ง component นะฮะ ต้องค่อยๆทยอยเก็บกลับมานะฮะ เพราะมันต้องใช้เวลาตั้ง100อ่ะ เวลาไป roam ก็คือไล่เก็บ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 มานะฮะ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ เพราะตรงนี้มันเป็นไม่ใช่ Black Tusk นะ ศัตรูจริงๆจะต้องเป็น Black Tusk อ๋อ ใช่ มันจะกลับมาที่ สแควร์ตรงนี้นะฮะ เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวศัตรูก็จะออกมานะฮะ เพียบเลยนะฮะ ศัตรูออกมาสองด้านเราจัดการทีละด้านนะครับ นั่น เป้าหมายออกมาแล้วครับ อลิเซีย Circe นะฮะ โรเอเจน โอ้ มีการปะทะอยู่ตรงโน้นด้วยนะครับ บาเอยโรสติงเกอร์ฮาอ๋อ มีเพื่อนมาช่วย ยอดเยี่ยม แต่จะเอาคนธรรมดาไปสู้กับ Rogue Agent เนี่ยก็ยากนิดนึงนะฮะ นี่ครับอลิเซีย Circe ฮะ เจ๊แกถือ LMG ด้วยนะฮะ ยิงสู้ยาก อุ้ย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 แรงแรง เรียบร้อยครับ Target down เดี๋ยวจัดการ มาแล้วครับ แคมป์ไวโอ๊กอ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวขอจัดการ ศัตรูก่อนนะครับ ถึงค่อยไปเก็บ intel นะฮะ โอเคครับ มาไหนดูซิ มี intel อะไรนะฮะ เชฟเฟอร์รู้นะวิธีชักชวนเนี่ย เฮ้ย เขาชวนฉันนะ พวกเราต่างกัน พวกเขาเป็นแค่หน่วยธรรมดาที่พ่ายแพ้ แล้วแกเสียเพนตากอนไปได้ไง แล้วเธอเสีย bioreactor ไปได้ไง บอกไม่ได้หรอกว่าเป็นความผิดพลาดหรือว่าข้อมูลรั่วไหล มีหนอนที่คอยปล่อยข้อมูลให้ Division สำหรับหน่วย หัวกะทินะ การสื่อสารเราควรจะปลอดภัย มันไม่ควรจะมีการรั่วไหล ไอแซคดีนะ แต่มันไม่ได้น่าจะดีขนาดนั้น ไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้ บางทีโปรแกรมอาจจะมีช่องทางด้านหลังที่ comm relay ของเรา ที่มีเชื่อมต่อฐานที่ลินคอล์นเมโมเรียล ไวเปอร์ฉันล้อเล่นนะ ให้ตายสิ เธอจะต้อง ผ่อนคลายลงบ้าง เธอจะพูดถูก แต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกนี้แตะต้องฉันได้ ไม่ใช่สไตล์ของฉัน โอเค ไวเปอร์กับ Circe ทะเลาะกันนะฮะ มีข้อมูลรั่วไหลนะครับ ออกมาจากฝ่าย ถ้าจากบทสนทนาเหมือนกับมีข้อมูลรั่วไหลออกมาจากฝ่าย Rogue Agent นะครับ ไปให้ Division นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจทีเดียวนะครับ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับManhunt นะฮะ Circe แล้วก็ลูกทีมเชฟเฟอร์ทั้ง4เอ้ย ลูกทีมของ Faye Lau ทั้ง4คนนะครับ ต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปล่า Faye Lau กันนะครับ เป้าหมายอยู่ที่แคมป์ไวโอ๊กนะครับ ก็โอเค ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ